สวัสดีเพื่อนๆ FC ชาวรถบรรทุกนะครับสำหรับคลิปนี้เมื่อวานเราเอารถมาจอดนะครับ เพราะว่าการที่จะเข้าไทยระยะเช็คน้ำมันเครื่องเขาเรียกอะไรวะเข้าศูนย์ทุกรอบ 20,000 กิโลเนี่ยของ Isuzu เองเนี่ยหรือของศูนย์อื่นๆ ก็ตามเขาก็จะมีการทำให้จองคิวนัดหมายอะไรประมาณนี้เราก็จองคิวนัดหมายแล้ว เมื่อวานก็เลยเอามาจอดไว้เราได้คิวประมาณคิวเช้าวันนี้นะครับก็คือวันอังคารเราก็เลยเมื่อวันจันทร์เมื่อวานเนี่ยเราก็เลยวิ่งงานจบแล้วก็ ขอถือวิสาสะเข้ามาจอดเลยกันแล้วกันนะก็นั่งแท็กซี่กลับบ้านนะครับแล้วตอนนี้ประมาณ 10 โมง 11 โมงก็เป็นอันว่าถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามารับรถเดี๋ยวเพื่อนๆไปรับชมพร้อมกันเลย ว่าบรรยากาศในการรับรถ เป็นยังไงบ้างนะครับกับ CCK กิ่งแก้วแล้วก็หมดกี่บาท
ตอบแทนคอยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิสิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ CCK กิ่งแก้ว Isuzu นะครับเมื่อวานเราเข้ามา ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับตรวจ เช็คสภาพเช็คระยะตามระยะกิโล 20,000 กิโลเขาบอกว่าไม่ให้เกิน 23,000 เมื่อวานเนี่ยมัน 22,000 กว่าแล้วเลยต้องรีบมาเพราะว่าเรามีคูปองส่วนลด นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันค่าใช้จ่ายประมาณไหนแล้วก็ทำอะไรไปบ้างหรือยังไงวันนี้มารับรถไม่ได้ถ่ายเป็นรายละเอียดอะไรมากนะตอนนี้ก็เป็นจุดที่เราจะเอารถมาจอดตรงนี้นะครับเมื่อวานเขาก็ตรวจเช็ค แล้วก็เขาก็รับรถไปแล้วตอนเย็นผมก็กลับบ้านไปนะตอนเช้าประมาณ 10 โมงเขาก็โทรตามมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วก็เขาทำอะไรบ้าง
แหนบอะไรพวกนี้ให้ปกติดีระบบไฟสัญญาณต่างๆนะพี่นะ
ครับ
ไฟหน้าไฟถอยไฟหลีไฟเก๋งนะครับดูแลตรวจเช็คตรวจสอบให้ไฟหน้าของพี่สูงใช่ไหมครับพี่อันนี้ให้ช่างเขาปรับตั้งให้เรียบร้อยนะ
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวลองใช้งานดูก่อนอีกทีนึงเนาะแต่เขาตั้งตามค่ามาตรฐานในพี่นะ
ครับ
ครับแล้วก็ตรวจเป่ากรองอากาศตรวจเป่ากรองแอร์ให้นะครับผมระบบบังคับเลี้ยวต่างๆดูแลตรวจเช็คตรวจสอบให้นะครับส่วนภายในเครื่องยนต์นะครับก็เป็นการตรวจสอบสภาพระดับน้ำยาหล่อเย็นอะไรตรงนี้ให้ก็ปกติดีนะครับพี่
ครับผม
ครับผมรวมถึงตัวแบตเตอรี่นะครับน้ำกลั่นต่างๆอยู่ในระดับปกติครับ ส่วนค่าใช้จ่ายของพี่จะมีทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่นะครับซึ่งค่าใช้จ่ายรวมค่าแรงค่าอะไหล่อยู่ที่ 4,809 บาท 50 สตางค์มีส่วนลด 3,000 บาทนะพี่นะเหลือ 1,809 บาทบวก 87% อยู่ที่ 1,936 บาท
สแกนจ่ายได้ไหม
สแกนจ่ายได้ครับพี่มีตรงไหนที่อยากสอบถามผมไหม
ไม่ครับ
ไม่มีเดี๋ยวรบกวนพี่เซ็นชื่อรับรถให้ผมนิดนึงเนาะ ขอบคุณครับพี่
จะถามก็จะถามรอบต่อไปเนี่ยมันกี่หมื่นโลเข้า
อ๋อของเรารถใหญ่นะครับพี่มันอีกทีเนาะจะเช็คทุกๆ20,000โลครับพี่หรือ6 เดือนนะครับซึ่งรอบหน้าพี่มาอีกทีก็ บวกเลขไมล์20,000นะครับพี่รอบหน้าเลขไมล์ก็ประมาณ42,000
ครับ
นะครับผมก็ รายการทำรอบหน้าจะเยอะหน่อยนะครับผมจะใช้เวลานานกว่านี้รอบหน้ารายการทำจะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย กรองโซล่ากรองดักน้ำตั้งวาล์วแล้วก็อัดจระบีช่วงล่าง
เฟือง
ใช้เวลาร่วมๆ3 ชั่วโมงครึ่งถึง4 ชั่วโมงครับ
ตัวอันนี้ได้อัดจาระบีไหมครับ
จระบีช่วงล่างอัดครับ
อ๋อ
ใช่
รอบหน้าเพิ่มไอ้ น้ำมันอะไรนะเมื่อกี้เฟืองท้าย
มีใช่ครับรอบหน้าจะมีน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายครับพี่
ทุก 40,000โลเหรอ
ตั้งวาล์วใช่ครับพรุ่งนี้ทุก40,000โลครับ
วาล์วก็ตั้งเลยเหรอ
ใช่ครับตั้งทุก40,000ครับพี่
อ๋อผมไม่เคย มีรถใหม่
อ๋อ
ปกติ
<laughs> ครับคือถ้ารถใหญ่ของเรานะครับพี่อีซูซุครับ ส่วนใหญ่รถใหญ่ของเราจะเปลี่ยนทุกๆ20,000น้ำมันเครื่องนะครับทุก 20,000ถ้าเป็นพวกของเหลวอะพี่ทุก40,000
ครับ อ๋อ
ประมาณ
เฟืองท้ายมันกี่ลิตร
เฟืองท้ายตัวนี้9 ลิตรครับ ของพี่6 ล้อหัวลากเนาะ
อ๋อมันจะเล็กกว่า36เหรอ
240แรง อะไรพี่
มันเฟืองท้ายมันจะน้อยใช้น้อยกว่า36ใช่ไหม
ใช่ครับถ้า36มันใช้30ลิตรพี่
ใช่อ๋อ
อ่าถ้า360นะมันใช้อยู่ตัวนั้นเฟืองท้าย2ลูกไงพี่ สองเพลา
30 ลิตร
ใช่ครับ เดี๋ยวเราคนที่เซ็นชื่อพี่ ตัวนั้นน่ะเฟืองท้าย2ลูกใช้30ลิตรลูกละ14-15ลิตรครับพี่
ตอนนั้นผมถ่ายประมาณ60,000หรือไม่ก็บางทีก็นู่นน่ะแสนหรือไม่ก็เปิดดูถ้ามันไม่ดำก็ไม่ได้
ที่จริงเขาเปลี่ยนทุก40,000นี่
ใช่ไหม
<laughs> เฟืองท้ายนะ ใช่ เปลี่ยนทุก40,000ครับ ว่าถ้าเปลี่ยนตามรอบได้ยิ่งดีพี่ยิ่งพวก360แรงพี่แรง torque แรงบิดอะไรพวกเนี้ยมันเยอะ แล้วเชื่อว่ารถแบกแน่นอนสองเพลาอ่ะยังไงก็แบกใช่ไหมพี่
แล้วก็เปิดดู ใช่ครับ
นั่นแหละพี่มันก็ไม่ยากผมเคยเจอรถไฟฟ้า360นะ แต่เป็นตัว กระบะพี่ตัว10 ล้ออ่ะตัวกระบะไม่ใช่ตัวหัวลากนะ เคยหลุดรอบเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายแต่เขาวิ่งดินรถแบกเฟืองท้ายแตกโอ้พี่
แต่ เปิดดูบ่อยอยู่เปิดดูถ้ามัน
อ่า อ่า
ยังเหนียวอยู่ก็ไม่ได้ ถ่าย
<laughs> ครับผม
อันนี้คือผมจำมาจากช่างแถวบ้านเนี่ยไม่ได้เข้าศูนย์
อ๋อ
คันอีกคันหนึ่งไม่ได้เข้า
ก็ ถามว่าดูได้ไหมก็มันก็ดูได้สังเกตได้ในระดับหนึ่งครับพี่แต่พวกเนี้ยแรงขับมันแรงบิดมันเยอะ พวกเนี้ย แต่ถ้าตามมาตรฐานเขาก็คือ40,000 ประมาณนั้น
มันจะใส่แบ้วเลยนะครับ40,000โล มันจะแทบเกือบไม่ได้ใช้เลยนะ
ครับจริงๆอ่ะมันต้องใส่อยู่แล้วพี่พวกน้ำมันเฟืองท้ายอะพี่
อ๋อ
มันไม่ดำอยู่แล้วจริงๆมันจะไม่ดำใช่ครับเพราะว่ามันจะต่างจากน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องอะพี่มันไปชะล้างพวกคราบเขม่าการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ใช่ไหมพี่อันเนี้ยดำแน่นอนถ่ายออกใส่สตาร์ทเครื่องรอบเดียวดำแต่เฟืองท้ายพี่มันแค่ไปหล่อลื่นไม่ได้ไปชะล้างพวกคราบเขม่าเผาไหม้พี่มันจะไม่ดำอยู่แล้ว
ดำยาก ครับ แต่มัน
แต่การที่เราใช้จนดำนะอันนั้นแสดงว่ามันค่อนข้างหนักอะพี่
หนักเกิน
ครับผม
สแกนตรงนี้เลยไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวไปสแกนที่แคชเชียร์พี่
ครับ
เชิญด้านนี้ครับ แต่รถใหม่ผมแนะนำพี่ตามรอบนะ
ครับได้ครับ
เพราะของพี่มันจะมีการรับประกันอยู่
ครับ
เชิญนั่งครับ
ครับ
ค่ะรอสักครู่นะคะ
ครับผม
จ๋าพี่พีแป๊บนึง
ของเธออะไอ้นี่ไอ้อะไรวะเราส่งไป ให้เขาไอ้อะไรวะส่งไปสรุปยอดอยู่เดี๋ยวรอเขาตอบกลับมาแล้วเดี๋ยวเราแนบให้แล้วเราเอามาคืน
โอเคภายในอาทิตย์นี้ปะ
พี่ก็อยากให้มันได้ภายในอาทิตย์เนี้ยน้องเอ้ยแต่ใช้ไว้แม่งนานเหลือเกิน
โอเค
แต่ความผิดมันเป็นของพวกพี่เองนั่นแหละ
โอเคขออนุญาตทวนป้ายทะเบียนนะคะ695001นะคะ
ครับผม
ในนามของหจกสุภัสสร98ขนส่งนะคะ
ครับผม
ตอนนี้ลูกค้ามียอดชำระอยู่ที่1,936บาทจุด17สตางค์ลูกค้าชำระแบบไหนดีคะ
สแกน
จากสแกนด้านหน้าได้เลยค่ะ
นี่เหรอ
จ้ะ ยอดตามด้านล่างนะจ๊ะนี่
ขอดูแป๊บนึง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง คูปองเอ้ยรอบต่อไปเรารู้ล่วงหน้าไหมว่าเราจะได้ใช้ส่วนลดเท่าไหร่รอบนี้ส่วนลด3,000ใช่ไหม
อ๋อใช่แต่
เรารู้เราจะสามารถรู้ล่วงหน้าไหมรู้ก่อนไหมไม่รู้
ไม่รู้แต่จะต้องเอารถเข้ามาแล้วช่างจะประเมินให้ใช่
ถึงรู้ โอเค เขารับรถตรงไหนครับเพราะเพิ่งเคยมาครั้งแรก
เราบนฝั่งนี้
เราก็เดินออกไปตรงนี้เลย
ใช่จะมีเจ้าหน้าที่รอพี่อยู่ เราไปเสร็จสักครู่นะจ๊ะ
ครับผม ใบเสร็จออกเป็นสุภาษรเลยได้ไหม เขาน่ามีข้อมูลไหมอ่ะไม่น่ามี
มีจ้ะมีเป็นตามหัวบินนะในอันนั้นเลยไหมนั่น เออเออเนี่ยตามนี้เลยไหม
ใครอย่างนั้นนะ
เออ
ที่อยู่ใคร
ไม่ใช่เอ้ยอันนี้ที่อยู่หนูโทษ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  นี่ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับใช่
โอเค
แล้วพี่จอดฝั่งนี้นะครับ
ครับผมครับครับ
พี่แค่รถรอผม
ครับผม เรียบร้อยนะครับจ่ายเงินเสร็จก็ เข้าทางอีกทางหนึ่งแต่เวลามารับรถก็ออกมาอีกฝั่งหนึ่งครับ เดี๋ยวเขาก็จะมีการจุดบริการล้าง รถไว้ให้ผมก็บอกเขาอยู่แต่อันนี้รถที่มาเช็คระยะแล้วเนี่ย ถ่าย เดี๋ยวนู่น ไปรับนู่นเลยละมั้ง โอ้เขาขับมา โอ้ขับมานี่ว่ะ ฮัลโหลครับ ครับผม ครับ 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 ครับโอเคแป๊บนึงผมทำธุระแป๊บนึงครับ มันมีรถมาปะ
อะไรพี่
มันมีรถมา
อ๋อ
ให้ผมไปเลยใช่ไหม
ครับผมเรียบร้อยแล้วพี่เช็คสภาพก่อนก็ได้แป๊บเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวครับ
ครับแป๊บนึง อ๋อนี่เขาล้างให้ใช่ไหมพี่
ล้างหัวพี่ <laughs> ก็บอกว่าล้างหัวไม่ได้ล้างหนวด
อ๋อ ครับไม่เป็นไร
ครับผม ไปติดครบของพี่ครับ หางที่จริงหางที่ผมก็ซ่อมนะพี่
ผมบันทึกคลิปนะพี่
อ๋อ
ไม่เป็นไรเป็นไรไหมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไอหางคือยังไงรอบหน้ามันจะต้องเข้าแล้วพี่
ครับ
ยังไงอะหางเขาทำอะไรบ้างเต็มที่ก็อาจจะระบี
ก็อย่างหางใช่ครับอาจจะระเบียอะไรเงี้ยอย่างพวกหางเวลา maintenance ผมก็ที่นี่ก็ทำนะพี่ ครับ
อะไรบ้างอย่างเช่นรอบต่อไปผมต้องมาเข้า40,000
อ่า
โล
อาจจะระบีซ่อมเปลี่ยนจระบีล้อ
เขาตรวจสอบปกติแค่นั้นอ๋อลูกปืนล้อก็ทำเหรอไอ้มันไม่ใช่
ลูกปืนใช่ครับ
ต้องไปเข้าของเขาเหรอ
จระบีลูกปืนล้อทำครับพี่ใช่ของผมรับทำของพวกพนัสด้วยพี่เพราะว่ามี
ของพนัส
contact กับพนัสอยู่
อ้าวแล้วปกติผมมันไม่ต้องเข้าประกันเขาฟรีเหรอของพนัสไม่ใช่ใช่ไหม
ของพี่จะมีเล่มสมุดอยู่ใช่ไหมพี่ครับผมไอตรวจเช็คตามนั้นอ่ะพี่ตาม
นี่
เล่มอ่ะแต่พี่เอาเล่มมาด้วยนะ
แต่ก็คือทำเหมือนเป็นของพนัสเลยคือทำไม่ต้องจ่ายตังค์เงี้ยเหรอถูกไหม
ใช่พี่จะมีคูปองอยู่
เห็นเขาบอกอยู่ว่า
ใช่ครับก็คือใช้สิทธิ์ก็คือตามเงื่อนไขตามคูปองเขาเลยครับพี่แต่ว่าตัวคูปองเขาจะมีเงื่อนไขอยู่นะว่าต้องเข้าทุก3
อ๋อโอเคงั้นผม
เดือน
อ่า
3 เดือน6 เดือน9 เดือนอย่างเงี้ยรู้สึกว่าจะได้อยู่ประมาณ4-5 ครั้งใช่ไหมพี่
ได้
ใช่ต้องให้ตรงเงื่อนไขของรอบคูปองเขาด้วยนะ
เดี๋ยวไปอ่านดูใหม่เพราะอันนี้มันสองเดือน
ใช่ ครับ
รอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้ามาผมไม่รู้ว่าพี่เอาทำหางด้วยไงงั้นก็จัดไปแล้วเมื่อกี้
ครับ
แล้วตัวหัว
<laughs> ได้ได้
พี่ถามหน่อย
ครับ
อ๋อเขาก็คืออัดจาระบีหัวให้ปกติ
ใช่ครับอาจจะระบีตามจุดต่างๆพวกตรงเซนพวกอะไรพวกนี้พี่
แล้วน้ำกัน
น้ำการตรวจเช็คให้ครับพี่
ขาดไหม
อันนี้อยู่ในระดับครับพี่ประมาณนี้ครับพี่ อยู่ในระดับนี้ครับ ปกติอันนี้ไม่ได้เติม
โอเค
ครับ
ก็เป่ากองเรียบร้อย
ได้ตรวจเป่ากองอัดตามจุดต่างๆพวกข้อต่ออะไรพวกนี้พี่
โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ อียะ ก็รอโอ้ย ขยับเบาะใกล้จัง ที่เขาก็รอส่งรถ เรานะ อ๋อเขาทำหางด้วยแล้วเขาดีลกันกับพนัสหมายความว่าผมก็ไม่ได้ถามหางตอนนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆอ่ะมันต้องมีการอัดจาระบี แล้วก็ ต้องล้างลูกปืนล้อตามระยะเขาอ่ะนะ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยถามนะครับเพราะรอบนี้เราก็ไม่ได้ถามไม่ได้ทำการบ้านมา ก็มาถ่ายแค่ น้ำมันเครื่องกับเช็คระยะรถ นะครับ ยกหัวก็ ม้วนกระจุกกระจาย นะใบเล็กให้ยาวมันมีกอง ล้างรถให้ด้วยนะครับ ล้างรถเนี่ยฟรีนะ ล้างรถนี่ฟรีนะ เดี๋ยวผมจะดูรายละเอียดว่ามันทำอะไรบ้างใน 20,000 กิโลแรก จังหวะว่างพอดี
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
feel ในการวิ่งพวกเนี้ยก็จะแบบมันเขาอัดจาระบีได้เยอะมากนะผมยอมรับว่าเท่าที่เห็นเท่าที่เคยอัดมาจากคันเก่า36หรืออะไรก็ตาม หรือที่ผมไปอัดตามปั๊มอ่ะยังไม่ได้ขนาดนี้เลยหรือว่ามันเป็นเพราะรถใหม่ ที่นี่เขาอัดจาระบีแบบว่าให้เยิ้มๆเลยนะครับ อัดแบบไหลเยิ้มแฉ่งเลยก็ถือว่านิ่มอ่ะนิ่มขึ้นจริงๆเขาบอกว่าเขาจะล้างแป้น ปากนกแก้วนะครับทำความสะอาดอัดจาระบีให้ใหม่ด้วยแต่ผมบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้านะครับผมบอกว่ามัน 20,000 โลเองแล้วก็จะเอาเลยมันก็เกินความจำเป็นแล้วก็เลยบอกว่ายังไม่เอาแล้วก็พวกตรวจสอบระดับ น้ำมันน้ำมันพวกเครื่องหล่อเหลวเขาเรียกอะไรนะนั่นแหละเขาเหมารวมๆอ่ะนั่นแหละประมาณ900เดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวผมไปจอดแล้วก็ คุยราคาให้เพื่อนๆฟังดีกว่าว่าโดนอะไรไปเท่าไหร่คือมันได้ส่วนลดรถใหม่เนี่ยเขาให้ส่วนลดเราไว้เยอะมากนะผมจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆวันเนี้ยเคส20,000โลเนี่ยเราได้ส่วนลด 3,000 บาทนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ราคาน้ำมันเครื่องเลยว่าใช้น้ำมันเครื่องไปกี่ลิตรแล้วราคาเท่าไหร่เพราะว่ามันประโยชน์ในส่วนลดไปแล้วน้ำมันเครื่องเท่ากับได้ไปในส่วนลดไปแล้วนะเดี๋ยวผมมาเอาตู้ฝากนะครับที่พี่เจ้าภูเขารับไว้ให้ไปบรรจุปทุมนะครับไม่ยอมเสียงานนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องวันนี้จอดทิ้งไว้เมื่อวานแล้วก็ตอนเช้าๆเสร็จแล้วก็มารับประมาณนี้ก็เดี๋ยวเรารับตู้ไปที่ปทุมกัน ประมาณนี้นะเราวิ่งมาถึงหน้างานแล้วตอนนี้กำลังบรรจุก็จระบีก็กระเด็นนะ เพราะว่าเขาน่าจะอัดตรงที่เพลา ตรงเพลากลางโอ้โหกระจายเลย อัดตรงเพลากลางนะครับก็อัดจระบีก็จะบีเป็นสีชมพูเนาะ สีแดงสีชมพูประมาณนี้อัดทั่วเลยกระจายไปหมดเลย แล้วทำไมมันกระจายขนาดนั้นนะ ปกติไหมเพื่อนๆคอมเมนต์ทีทำไมจระบีมันตรงเพลามันกระจายขนาดนั้นเขาใส่เยอะไปเหรอ กระจายเลย <laughs> อะไร แล้วก็ส่วนด้านท้าย อย่างเงี้ยเขาก็อัดโอเคอยู่นะครับก็อัดโอเคอยู่ ใต้ท้อง มันก็ไม่น่ามีอะไรเนาะตรงนี้ มีท่านี้ก็จะเป็น ที่จะลืมก็จะลืมแค่ตรงนี้ ลืมหนึ่งจุดนะครับเขาก็ได้โทรมาขอโทษแล้วนะครับว่าลืมอัดนะ กับกิโล22,000 กว่ากิโลนะครับเขาให้เข้าห้ามเกิน 23,000นะเราก็เลยเข้าไป 22,000 กว่า นะครับ ทับทิม จอดซื้อกาแฟ แล้วก็เขาถ่ายเขาก็จะเอากองเก่าฝากเราไปทิ้งแบบนี้เพื่อว่าให้เรารู้ว่าเป็นการเปลี่ยนจริงอะไรประมาณนะเป็นกอง โซล่ากองดีเซลกองอะไร กองน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรเขาเนี่ยแหละนะครับก็อาจจะระบี ต่อด้วยเรื่องอาจจะระบี ผมก็เป็นคนตาดีด้วยนะ ก็มุดไปจะทุกมุมเลยแหละแต่ว่าก็อัดดีนะครับอัดเยอะอัดกระจกกระจาย ครับส่วนตรงนี้ก็จะมี นี่จะเป็นกล่องไฟเรา ก็ทำความสะอาดให้ล้างเครื่องล้างอะไรให้อย่างดีนะครับ ก็จะมีคราบของ จระบีกระเด็นแค่นั้นเองนิดๆหน่อยๆนะครับ บางจุดก็อย่างที่ผมบอก ลืมอ่านน้องเขาก็ ทางศูนย์เขาก็โทรมาขอโทษแล้วนะครับ ว่ารอบต่อไปจะไม่พลาดนะครับ เราก็ไม่อยากจะไปอะไรกับเขามากมายแต่พยายามบอกว่าเฮ้ยเขาลืมนะ แล้วก็นี่วิ่งออกมาสักพักหนึ่งก็จาระบีกระเด็นกระโดนนี่ตรงเพลากลางเนี่ย มันรั่วหรือว่ามันเป็นยังไง หรือเขาอัดเยอะไป ถ้ามันกระเด็นกระดอนขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อตามเป็นเขาก็ทาให้อยู่ เป็นเขาทาให้ แล้วก็ล้างรถให้นะครับ ล้างรถนี่ฟรีเลยนะ ล้างรถให้ตามหูลงหูเนี่ยพี่อัดให้ นะครับ เรื่องอัดจาระบีนี่ผมจะบอกอะไรให้ จริงๆมันสำคัญมากๆเลยนะครับ กับรถบรรทุกเนาะ อย่างหางที่ผมซื้อมาเจ้าของเก่า เขาไม่ค่อยอัดจาระบีไง มันก็เลยทำให้มันพัง ทำให้ ขาเต้าแหนบมัน เป็นอย่างที่ผมเคยถ่ายลงคลิป ก็จะประมาณนี้
เท่าที่เราต้องจ่ายไปก็จะมีค่าบำรุงรักษา อัตราวีและตรวจนะประมาณ900 บาทตรวจเช็คนะครับค่าน้ำมันเครื่องค่าอะไรพวกนี้ก็ไม่มีเลยเพราะว่ามันน่าจะไปอยู่ในส่วนรถหมดแล้วนะครับแล้วก็รวมค่าแรงก็900 บาทนะครับ สิ่งที่เราจะต้องจ่ายเปลี่ยนมีเป็นปลั๊กถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองดักน้ำมันเครื่องแล้วก็ตัวเนื้อจาระบีแล้วก็ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงหรือไส้กรองดีเซลนั่นแหละ นะครับก็ประมาณนี้100 กว่าบาท200-300นะครับ ถ้าไม่แพงอะไรมากบวกกับเราได้คูปองติดรถไปตอนที่ออกรถไปใช้ส่วนลดไป 3,000 บาทนะครับก็คือค่าแรง900นะครับค่าอะไรรวมไป 3,900 นะครับรวมกันก็จะประมาณ 4,800 4,900 นะครับพอลบ คูปองที่ทางศูนย์แถมไปให้ตอนที่เราซื้อรถนะครับ 3,000 บาทก็จ่ายไปเพียง 1,936 บาทกับการเข้าตรวจเช็คระยะ 20,000 กิโล สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ